การบัญชีเกี่ยวกับการขายลดตั๋วเงิน เมื่อกิจการมีตั๋วเงินรับในมือ และมีความจำเป็นต้องใช้เงินก่อนที่ตั๋วจะครบกำหนด กิจการสามารถนำตั๋วฉบับนั้นไปขายลดให้กับธนาคาร ซึ่งตั๋วเงินดังกล่าว จะเป็นตั๋วเงินที่มีดอกเบี้ยหรือไม่ก็ได้สำหรับจำนวนเงินที่จะได้รับจากการนำตั๋วไปขายลดธนาคารนั้น จะมีวิธีการคำนวณ 5 ขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่ 1 คำนวณมูลค่าของตั๋วเมื่อถึงวันครบกำหนด กรณีตั๋วเงินรับชนิดไม่มีดอกเบี้ย มูลค่าตั๋วเงินเมื่อถึงวันครบกำหนดจะเท่ากับเงินหน้าตั๋ว กรณีตั๋วเงินรับชนิดมีดอกเบี้ย มูลค่าเมื่อถึงวันครบกำหนดเท่ากับเงินหน้าตั๋วบวกดอกเบี้ย ขั้นที่ 2 หาวันครบกำหนดของตั๋ว ขั้นที่ 3 หาระยะเวลาขายลดตั๋ว ให้นับถัดจากวันขายลดถึงวันครบกำหนด ขั้นที่ 4 คำนวณส่วนลดที่ธนาคารคิด เท่ากับมูลค่าตั๋วเมื่อถึงวันครบกำหนด คูณระยะเวลาขายลด หาร 365 คูณอัตราส่วนลดหาร 100 และขั้นตอนที่ 5 จำนวนเงินที่ได้รับจากการขายลดเท่ากับขั้นตอนที่ 1 ลบด้วยขั้นตอนที่ 4 คือมูลค่าตั๋วเมื่อถึงวันครบกำหนด ลบด้วยส่วนลดที่ธนาคารคิด การคำนวณจำนวนเงินและการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการขายลดตั๋วเงิน มี 2 กรณีคือ กรณีที่ 1 ตั๋วเงินรับชนิดไม่มีดอกเบี้ย ยกตัวอย่างเช่น กิจการมีตั๋วเงินรับชนิดไม่มีดอกเบี้ย 1 ฉบับ จำนวนเงิน 30,000 บาท ตั๋วลงวันที่ 15 เมษายน 25x1 กำหนดเวลา 60 วัน ต่อมานำตั๋วไปขายลดให้กับธนาคารในวันที่ 15 พฤษภาคม X1 โดยธนาคารคิดส่วนลดในอัตรา 12% ต่อปี พอถึงวันครบกำหนด ธนาคารแจ้งว่าได้เก็บเงินตามตั๋วครบแล้ว การคำนวณจำนวนเงินที่ได้รับจากการขายลดตั๋วเงินตามขั้นตอนได้ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 มูลค่าตั๋วเมื่อถึงวันครบกำหนด เท่ากับ 30,000 บาท เพราะเป็นตั๋วชนิดไม่มีดอกเบี้ย ขั้นตอนที่ 2 หาวันครบกำหนดของตั๋ว เดือนเมษายนมี 30 วัน วันที่ออกตั๋วคือวันที่ 15 ลบ 30 เท่ากับ 5 เดือนพฤษภามี 31 วัน และเดือนมิถุนานับไปอีก 24 วัน รวม 60 วัน วันครบกำหนดคือวันที่ 24 มิถุนายน 25x1 ขั้นตอนที่ 3 หาระยะเวลาขายลดตั๋ว ให้นับถัดจากวันที่ขายลดจนถึงวันครบกำหนด ขายลดตั๋ววันที่ 15 พฤษภาคม วันครบกำหนดคือวันที่ 24 มิถุนายน เดือนพฤษภาคมมี 31 วัน ขายลดตั๋วในวันที่ 15 เท่ากับ 16 วัน เดือนมิถุนายน 24 วัน ระยะเวลาขายตั๋วลดเท่ากับ 40 วัน ขั้นตอนที่ 4 ส่วนลดที่ธนาคารคิด 30,000 คือจำนวนเงินหน้าตั๋ว คูณด้วย 40 หาร 365 คือระยะเวลาขายลด คูณด้วย 12 หาร 100 คืออัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารคิด เท่ากับ 395 บาท ขั้นตอนที่ 5 จำนวนเงินที่ได้รับจากการขายลด 30,000 ลบ 395 บาท เท่ากับ 29,605 บาท ถ้าเงินที่ได้รับน้อยกว่าเงินในตั๋ว แสดงว่าขาดทุน ให้บันทึกผลต่างในยอดเดบิต ดอกเบี้ยจ่าย การบันทึกบัญชีวันที่นำตั๋วไปขายลด จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตเงินสดหรือเงินฝากธนาคาร เดบิตดอกเบี้ยจ่าย และเครดิตตั๋วเงินรับขายลด อธิบายรายการว่านำตั๋วเงินรับไปขายลดให้กับธนาคาร และในวันสิ้นงวดบัญชี ถ้าตั๋วเงินรับขายลดนี้ ครบกำหนดในงวดบัญชีปัจจุบัน ส่วนลดที่ธนาคารคิด จะถือเป็นดอกเบี้ยจ่ายของกิจการทั้งจำนวน ไม่จำเป็นต้องปรับปรุงบัญชี ถ้าตั๋วเงินรับขายลดนี้ครบกำหนดในงวดบัญชีหน้า ส่วนลดที่ธนาคารคิด จะถือเป็นดอกเบี้ยจ่ายล่วงหน้าของกิจการ จึงต้องปรับปรุงบัญชีส่วนหนึ่งของบัญชีดอกเบี้ยจ่ายที่ได้บันทึกไว้แล้ว เป็นดอกเบี้ยจ่ายสำหรับระยะเวลาต้นงวดบัญชีใหม่ ถึงวันครบกำหนด จากตัวอย่างสามารถคำนวณดอกเบี้ยล่วงหน้าได้ดังนี้ วิธีที่คิด ดอกเบี้ยจ่ายที่ธนาคารได้บันทึกไว้ 395 บาท สำหรับระยะเวลาขายลดตั๋วคือ 40 วัน เพราะฉะนั้นถือเป็นดอกเบี้ยจ่ายล่วงหน้าสำหรับระยะเวลา 24 วัน เท่ากับ 395 คูณ 24 วัน หารด้วย 40 วัน คือระยะเวลาขายลด เท่ากับ 237 บาท ปรับปรุงบัญชีเมื่อถึงวันสิ้นงวดโดย เดบิตดอกเบี้ยจ่ายล่วงหน้า เครดิตดอกเบี้ยจ่าย อธิบายรายการว่า ปรับปรุงดอกเบี้ยจ่ายล่วงหน้าสำหรับระยะเวลา 24 วัน และในวันที่ตั๋วเงินรับครบกำหนด ธนาคารแจ้งมายังกิจการว่าได้เก็บเงินตามตั๋วเรียบร้อยแล้ว กิจการจะบันทึกบัญชียกเลิกตั๋วเงินรับขายลดดังนี้ เดบิตตั๋วเงินรับขายลด เครดิตตั๋วเงินรับ อธิบายรายการว่า ยกเลิกบัญชีตั๋วเงินรับขายลด กรณีที่ 2 ตั๋วเงินรับชนิดมีดอกเบี้ย ตัวอย่างเช่น กิจการมีตั๋วเงินรับฉบับหนึ่งจำนวน 30,000 บาท ตั๋วลงวันที่ 25 เมษายน 25x1 กำหนดเวลา 60 วัน อัตราดอกเบี้ย 15% ต่อปี ต่อมาจึงนำตั๋วเงินนี้ไปขายลดให้กับธนาคาร ในวันที่ 15 พฤษภาคม โดยธนาคารคิดส่วนลดให้ในอัตรา 15% ต่อปี พอถึงวันครบกำหนด ธนาคารแจ้งมาว่าเก็บเงินตามตั๋วครบแล้ว การคำนวณจำนวนเงินที่ได้รับจากการขายลดทำตามขั้นตอนได้ดังนี้ ขั้นที่ 1 มูลค่าตั๋วเมื่อถึงวันครบกำหนด คำนวณโดยเงินหน้าตั๋วบวกดอกเบี้ยครบกำหนด ดอกเบี้ยครบกำหนดสามารถคำนวณได้จากเงินหน้าตั๋วคูณด้วยระยะเวลาของตั๋วหารด้วย 365 วัน คูณด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารคิด เท่ากับ 30,592 บาท ขั้นที่ 2 หาวันครบกำหนดของตั๋ว จะใช้วิธีการเดียวกับการขายลดตั๋วเงินชนิดไม่มีดอกเบี้ย จะได้วันครบกำหนดคือ วันที่ 24 มิถุนายน 25x1 ขั้นตอนที่ 3 หาระยะเวลาขายลดตั๋ว ขั้นตอนที่ 4 ส่วนลดที่ธนาคารคิด และขั้นตอนที่ 5 จำนวนเงินที่ได้รับจากการขายลด จะใช้วิธีการคำนวณเช่นเดียวกับการขายลดตั๋ว ชนิดไม่มีดอกเบี้ย ถ้าเงินที่ได้รับมากกว่าเงินในตั๋ว แสดงว่ากำไร ให้บันทึกผลต่างในยอด เครดิตดอกเบี้ยรับ การบันทึกบัญชีเมื่อนำตั๋วไปขายลดจะบันทึกบัญชีโดยเดบิตเงินสดหรือเงินฝากธนาคาร เครดิตตั๋วเงินรับขายลด เครดิตดอกเบี้ยรับ อธิบายรายการว่านำตั๋วเงินรับชนิดมีดอกเบี้ยไปขายลดให้ธนาคาร และในวันที่ตั๋วเงินรับขายลดครบกำหนด จะบันทึกบัญชียกเลิกตั๋วเงินรับขายลดเช่นเดิม โดยจะบันทึกบัญชีโดยเดบิตตั๋วเงินรับขายลด เครดิตตั๋วเงินรับ อธิบายรายการว่า ยกเลิกบัญชีตั๋วเงินรับขายลด การแสดงบัญชีตั๋วเงินรับขายลดในงบดุล จะแสดงในสินทรัพย์หมุนเวียน ต่อจากตั๋วเงินรับ โดยเป็นยอดหักของตั๋วเงินรับ ดังเช่นตัวอย่างค่ะ